เอาล่ะ เปิดช่วยว้ายตายแล้วโอ้มาเฮ้ยวันนี้เราจะทำอะไรเหรอ วันเนี้ยเหรอ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปเปิดสุ่มห้องเก็บของไปเรื่อยๆกัน แล้วเราจะเจออะไรไหม มันก็ต้องเจออยู่แล้วแหละ ทั้งตื่นเต้นและน่ากลัว ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ปะ งั้นไปกันเลย เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โกดังแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งโกดังแห่งนี้ก็จะมีประตูเยอะแยะมากมายเลยให้เราสุ่มเปิด เราขอเปิดสุ่มประตูดูเรื่อยๆเลยละกันห้องนี้ไม่มีอะไร แล้วห้องนี้ล่ะ มีอะไรหรือเปล่า เปิดโชะโอ้โห มีแต่กล่อง อุ้ย ต้องมีของแน่ๆเลยอะ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ห้อยด้วยนะครับ
เอ๊ะเหมือนได้ของมาด้วย อ่า เป็นอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับทุกคน นี่ และเราก็ครับ แล้วก็ดีได้ขนมมาด้วย อ่า กินเลย และนี่อะไรอะหนังสือ โอ้ เราได้ของมาเยอะแยะมากมายเลย โอเค งั้นเราก็ไปสุ่มประตูต่อไปเลยดีกว่าครับทุกคน แบบนี้นะคะก็ให้เรานี่นะคะ สุ่มนะคะ เปิดห้องนะคะ เก็บของไปเรื่อยๆนะ ซึ่งห้องเก็บของแต่ละห้องนี่นะคะ จะเจอตัว โอ้โห พูดปุ๊บ ตัวอะไรก็ไม่รู้มันเหมือนเป็นต้นถั่วกินคนเออใช่ไหมต้นไม้กินคนอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอเก็บของก่อน นี่ อันนี้ก็จะเจอแต่ของแปลกๆเยอะแยะมากมายเลยนะ แล้วก็เจอเจ้าตัวประหลาดแบบนี้ด้วยไอ้มันจะกินฉันเออน่ากลัวสุดๆเลยโดโดมันกินฉันได้ด้วยอ่าขาขาเป๋ละเอาละเราก็เปิดห้องนี้ต่อ โอ้โห ห้องนี้ไม่มีอะไรมีแต่เตียงว้ายเจออะไรอ่ะ โอ้โห ยิงแสกหน้าตายคาที่ โอ้โห เจอเจอคนนะคะ เข้ามายิงเราด้วยนะคะทุกคนอ่ะงั้นเราก็มาสุ่มต่อกันเลยดีกว่า โอ้โห ห้องอะไร อะไรอ่ะ โอ้ my god เจออะไรก็ไม่รู้ว้ายเออ ถูกฟันเละเออเรียบร้อยแล้วครับ เอาล่ะ เปิดห้องนี้ดูซิมีอะไร ชวบโอ้ ทุกคนมีคนอยู่ห้องนี้ด้วย เฮ้ย แกจะมาขโมยของของฉันเหรอ มานี่เลย เปล่า ฉันไม่ได้ขโมย ฉันไม่ได้คิดจะขโมยเลย ไหนมีอะไรให้เราปะเนี่ย ติดไม้ติดมือ โอ้โห ไม่มีอะไรเลยจนนี่หว่าห้องนี้ <laughs> นี่แน่แกบอกไม่ขโมย และแกเข้ามาทำอะไร เออ นี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โห มีกัน damage เราด้วย เออโอ้ย ใครจะตายก่อนกัน เออเออโชว์นี่เป็นไง เจอยิงแสกหน้าเข้าไป เฮ้อเฮ้อตายนอนกิน เอาล่ะ เปิดห้องนี้ดูซิว่ามีอะไรอีกไหมเนาะชวบ อะไรอะมีประตูด้วยอะทุกคน เปิดหน่อยดิอู้มีของเฮ้ยไม่ใช่ มันมีกับดักด้วย โอ้โห ถูกแทงตูดทะลุ ขี้คอกแน่ฉันอือกระโดด นี่ได้กุญแจมาด้วยแล้วก็ได้กล้วยมาหนึ่งหวี อ่า แล้วก็ได้อะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้เราต้องกระโดดข้ามไอ้เจ้า นี่อือหือเกือบไปแล้ว เกือบเป็นรูอ่า เปิดประตูชวับนี่โอ้โหมีประตูอีกแล้วจะเจออะไรอีกแล้วเนี่ยคือเอาละเปิดชวับอุ้ยมีคนนั่งเล่นเกมอยู่ นี่ เห็นไหม จังหวะตอนที่เขาเล่นเกมเนี่ยแหละอือหือเล่นเกมอะไรไม่รู้แต่ที่รู้เราก็รีบไปก่อนเลยละกันอืมห้องนี้ไม่มีอะไร เอ๊ะ หยุดเดี๋ยวนี้เฮ้ยคนนั้นนี่นะ ฉันบอกให้แกหยุดนี่นะนี่นะเฮ้ยมาได้นะโอ้จะไฟกับฉันเหรอฉันไม่ได้ขโมยของของแกดิ ยิงทิ้งซะเลยโอ้โหก็เจอแต่ห้องแปลกๆนะอันนี้ก็เจออะไรอะห้องพิซซ่าเหรออ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพิซซ่า ห้องพิซซ่าให้เราสั่งพิซซ่าเหรอ จริงดิ เป็นห้องพิซซ่านะคะไม่มีอะไรโอเคไปดูสุ่มห้องอื่นดีกว่ามันต้องมีห้องอะไรที่แปลกๆแน่ๆแล้วก็มีของแรหายากอะไรประมาณนี้นะอ่าอันนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะเราก็เก็บอ่าได้ของมาด้วยนะอ่าเพิ่มพลังนะคะอันนี้ อ่า ได้ของนี่ดาบซามูไรอะโชเชโอ้โห ถ้าเจอคนแปลกหน้าปุ๊บเราก็นี่เลย เอาดาบฟันเลยครับฟันไม่เลี้ยงแน่ๆงานนี้ผมชอบฟันโอ้โห พูดปุ๊บก็เจอคนมีดาบซามูไรเหมือนกันด้วยนะเนี่ยเออชงเชงชงเชงก่อนโอ้โหหัวหลุดแล้ววิกหลุดพี่วิกหลุดแล้วครับโอ้เนี่ยนี่แน่อะโชเชโชเชอะเชเชโชโชอะโชเชโชเชอะโซโจโจ แทงไม่เลี้ยงโชโปใครจะตายก่อนกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ผมจะตายแล้วครับผมเออใจเย็นๆครับเออโหฟันแรงนี่โชเชนี่เป็นไงนี่ฟันผมเหรอคะฟันผมและฟันเสร็จนิ่งชิ่งหนีครับผมเอาละห้องอะไรเนี่ยโอ้โหประตูบานเลย <laughs> นี่ห้องแปลกมากเลยมีแต่ประตูอะแล้วเราจะประตูบานไหนเป็นประตูจริงนี่น่าจะใช่ประตูจริงนะอุ้ยอะไรอะ ลาวาเหรอ ว้ายเข้ามาปุ๊บก็เจอเลยอ่ะ เจอแมงมุมแม็กครับผมเอาล่ะเปิดประตูนี่สิอะไรอะเนี่ยโอ้โหเจอนักเลงโอ้โห นี่นะเจอสักกระเบือมาสักกระเบือกับสักกระเบือมาฟันกันเลยชงเชงชงเชงนี่ใครจะอยู่ใครจะไปก็มาดิครับนี่ตีหัวแบะเลยเป็นไงล่ะ อ่าเปิดประตูห้องนี้อะไรเนี่ยโอ้โหลูกบอลโอ้ my god ลูกบอลอ้ายงานนี้ฉันถูกทำแบนลาบแน่เลยเออเปิดประตูทิ้งอ่า เออเกือบไปแล้วค่ะเข้ามาไม่ได้หรอกเอ้าคนนี้มันเข้าได้อ่ะเออโอ้โหถูกรุมถูกรุมเออเออแกทำผมเลยครับไม่ไม่ เปิดประตูชวับนี่อะไรอะเนี่ยโอ้โหหน้า เออเจอผีเออเจอซอมบี้ครับผมเอา my god อย่าเข้ามานั่นนี่เตะไปเรียนนะเว้ยเออโชเชโอ้โหเป็นไงเออโชเชนี่โชเชใครจะอยู่ใครจะไปนี่เป็นไงหน้าความไปเลยเด็กซอมบี้อ่าจากนั้นห้องอะไรนี้สวัสดีครับเจอชาวนาเอาชาวสวนโอ้โหมีแอปเปิลอ่าเราก็ได้แอปเปิลมากินอุ้ยเจออะไรเนี่ยว้า จม ต้นไม้กินคนโอ้โหคิงคองมาด้วยอ่าแกภาพอะไรมาเนี่ยช่วยฉันด้วยเฮ้ยช่วยฉันก่อนโอ้ยพาคิงคองมากระทืบฉันเออเรียบร้อยคิงคองแย่งแอปเปิลไปแล้วอ่ะเปิดห้องนี้ดูสิโอ้โหเจออะไรล่ะเนี่ยเออเจอเอเลี่ยนโอ้โหดาบสั้นก็ยังซอยเราจะฟันเอเลี่ยนได้ไหมเนี่ยโอ้โหดูดิมันไม่ใช่เอเลี่ยนธรรมดาโอ้ยมันปล่อยแสงได้ด้วยอาชูอาเชก็มาดิครับก็มาดิครับอาแทงแทงอืดแบบนี้นะคะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะทุกคนอ่าอ่าเราก็จะเจอแบบแปลกๆนะทุกคนตอนนี้เราก็มีกุญแจกุญแจนี้น่าจะเป็นเจออะไรที่แบบดีแน่นอนเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวเปิดดูหน่อย ปุ๊บโอ้โหทองเหลืองอารามแบบนี้อู้ฉันได้ถ้วยทองฮ่าฮ่าอ้าวเฮ้ยก้อนหินมาเออถ้วยทองแต่มีก้อนหินโอ้โหดีนะที่เราหลบทันไม่งั้น เละเป็นโจ๊กอ่าเราก็เปิดห้องนี้ต่อห้องอะไรล่ะเนี่ย อู้ไม่ดาบไม่ดาบไม่ดาบซามูไร ได้ของดีอ่าเอาไว้ฟันเนื้อฟันละทิ้ง อ่าจากนั้นเราก็เปิดดูห้องนี้ต่อปึ๊บนี่อะไรอ่ะสวัสดีครับโอ้โหเฮ้ยมันกำลังขุดหลุมฝังคนอยู่เออดีแน่ดีแน่โอ้ยตัวอะไรปะเนี่ยโอ้ my god โอ้ทุบแรงด้วยทุบแรงด้วยฟัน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 ไม่เรียกชูอะเชเชเชโอ้โหเราถูกทุบเราถูกทุบเออใครจะตายก่อนกันเออ เรียบร้อยครับ เอาล่ะเราเจอเพื่อนครับผมทีนี้เราก็มาเปิดประตูต่อเพื่อนเจออะไร อะไรอะประตูเหรอ อย่าไปอย่าไปทางนั้น แล้วเราต้องไปทางไหนอะมาตามฉันสิตามฉันมาเดี๋ยวเดี๋ยวประตูนี้เปิดก่อนเผื่อมีของว่ามีประตูนี่ต้องเป็นห้องพยาบาลฮือฮือเขิดเชอว้ายเจอตัวอะไรก็ไม่รู้เงาดำอ่า
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ